นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เลือกภูมิใจไทยเพื่อวันข้างหน้า gen เก่า gen ใหม่หรือว่า gen ข้างหน้า เลือกภูมิใจไทยเพื่อสิ่งที่ดีกว่ากาภูมิใจไทยเลือกภูมิใจไทย
พูดจริง ทำจริง พูดแล้วทำ คนที่รับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเขตจอมทองตลอดมาต้องเบอร์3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 เฮียเล็กวีรชัย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
เตชะโสพลมณี กลุ่มภูมิใจไทย เบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
3เบอร์ 3เบอร์ 3เบอร์3กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตจอมทอง
.com
ที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
หรือสก. ขอเชิญทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเข้าคูหา กา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3เบอร์ 3 คนที่รับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวจอมทองตลอดมา ต้องเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เฮียเล็ก วีรชัยเตชะโสพลมณี
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
กลุ่มภูมิใจไทย ผู้สมัครสก.เขตจอมทอง เบอร์ 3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 
เลือกภูมิใจไทยเพื่อวันข้างหน้า gen เก่า gen ใหม่หรือว่า gen ข้างหน้า เลือกภูมิใจไทยเพื่อสิ่งที่ดีกว่ากาภูมิใจไทยเลือกภูมิใจไทย
เลือกคนดี เลือกคนเก่ง เลือกคนทำงานจริง โปรดเลือกเฮียเล็กวีรชัยเตชะโสพลมณีกา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เบอร์ 3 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 เขตจอมทองจะสดใสถ้าร่วมใจกันพัฒนา 22 พฤษภาเข้าคูหา กา เบอร์ 3 โปรดเลือกเฮียเล็กวิรชัย เตชะโสพลมณี เป็นสก.เขตจอมทอง โปรดกา เบอร์ 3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  เลือกสก.เขตจอมทอง เข้าคูหา กา เบอร์ 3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  พูดจริง ทำจริง พูดแล้วทำ คนที่รับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวจอมทองตลอดมา มีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไข
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ต้องเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
เลือกภูมิใจไทยเพื่อวันข้างหน้า gen เก่า gen ใหม่หรือว่า gen ข้างหน้า เลือกภูมิใจไทยเพื่อสิ่งที่ดีกว่ากาภูมิใจไทยเลือกภูมิใจไทย
เฮียเล็ก วีรชัย เตชะโสพลมณี กลุ่มภูมิใจไทย ผู้สมัครสก.เขตจอมทอง เบอร์ 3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  อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 นี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร หรือสก.ขอเชิญทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
เข้าคูหาเลือกสก.เขตจอมทอง โปรดเลือกเฮียเล็กวิรชัย เตชะโสพลมณี โปรดกาเบอร์ 3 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 แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง หวัง หวัง
ทำลายทุกกฎเกณฑ์ที่เหมือนเป็นกับดัก เป็นนักเลงน้ำดีที่มอบให้แต่ความรักทำเรื่องดีงามจนกลายเป็นที่ประจักษ์เลือกภูมิใจไทยเพื่อวันข้างหน้า เจนเก่าเจนใหม่หรือว่าเจนข้างหน้า เลือกภูมิใจไทยเพื่อสิ่งที่ดีกว่ากาภูมิใจไทยเลือกภูมิใจไทย
กัญชาเสรีบ้านเราก็ควรมีได้ มันช่วยรักษาทั้งร่างกายและจิตใจ แบบแคลิฟอร์เนียโมเดลต้องดูไว้ เป็นการแพทย์ทางเลือกที่มีประโยชน์มากมาย
Yeah.